ช่วงฐานลับจับฮาตอนจะกลับไม่กลับ
โดดดิโดดโดด โดดเลยโดดเลย โดดเลย กระตุกล่มดิกระตุกล่มกระตุกลงนั้นแหละนั่นแหละลงนั่นเลยลงนั่น
เบียร์
แทงเลยแทงเลย
อ่ะพี่เน่งเอาไปเล่นเองเลยไป
ก็พี่อะเล่นเกมคนเดียวแล้วมันน่าเบื่อพี่อยากจะรวมทีมกับน้องอ่ะเพราะว่าเกม Free Fire เนี่ยเป็นเกม action เอาตัวรอดบนมือถือที่ลุยได้ทั้งแบบเดี่ยวและแบบทีมเกมเร้าใจจบไวมันที่ไหนก็ได้
อ๋ออยากอยู่ทีมเดียวกับหนูก็ไม่บอก
ใช่แต่ตอนเนี้ยอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันมากกว่า
ไอ้เหน่งไอ้เหน่งพักนี้ไม่ธรรมดานะคารมคมคายเยอะขึ้นเลยนะไอ้เหน่ง
อ้าวไม่ธรรมดาอยู่แล้วผมอะถ้าจะเทียบถึงความเจ้าชู้อะนะพวกพี่นี่นะเรียกว่าเด็กๆฟันน้ำนมก็ว่าได้
โอ้ยไอ้เหน่ง คุยเปล่า
พี่คุย
พี่เหม็น
โอ้โหไม่อยากจะคุยผมอะคุยซะหน่อยดีกว่า
เอาสักนิดนึง
วันก่อนนี่นะ
ยังไง
ผมแค่ไอเนี่ยตามมา3พอจามปุ๊บตามมา7เผลออ้วกแป๊บเดียว
เด็กกลับหมดเลยใช่ไหม
ก็ยังรูปหลังอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหน
เดี๋ยวนี้มันฉีกมันฉีก
เด็กๆเด็กๆ
อ่ะตักคุยซะหน่อย
บอกให้นะเจ้าชู้เนี่ยผมไม่เห็นด้วยนะ พ่อผมเนี่ย
ซื้อกินซื้อกิน
โอ้ยนี่ซื้อมาจากรุ่นพ่อเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อซื้อตั้งมันเป็นอะไรกรรมพันธุ์เหรอ
เปรียบเทียบว่า
เหมือนสาย
ผมไม่เห็นด้วย พ่อผมนะตายเพราะความเจ้าชู้มาแล้ว
โอ้เมียจับได้ไงก็เลยโดนยิงตาย
ก้างปลาติดคอตาย
บ้า ฉีกหนีอีกแล้วแบบไอ้เหน่ง
มุกก็ไม่ได้หนักอะไรนะ
ก็ช็อตช่วย
โธ่ความเจ้าชู้ไอ้นี่ก็ธรรมดาไอ้นี่ก็เด็กๆมากพี่บอลเนี่ยก่อนเขาจะล้างมือในอ่าง ข้าวหมาเนี่ยนะ ทองคำตอนนี้มาคลุกข้าวให้หมากินแล้ว ใช่ไหมเลี้ยงหมาเลี้ยงอะไรแล้วสมัยก่อนเจ้าชู้ขนาดไหนบอลจัดมาสักหนึ่งดอกสิบอลเอ้ย
เขาบอกผู้ชายเจ้าชู้ก็เหมือนงูไม่มีพิษ วันไหนถ้าปิดกรงไม่มิดไอ้งูมีพิษจะไปพ่นพิษปิดปิดปิด แต่วันนี้ครับผมเคยเป็นงูเห่าเป็นงูจงอางวันนี้ผมเปลี่ยนเสมือนงูแมวเซา
เฮ้ยยังไง
คือ
นอนขดอย่างเดียวไม่ไปไหน
คือถ้าผมไปพูดแล้วมันจะดูโอเวอร์
โอเวอร์
เพราะทุกวันนี้ผมเล่นแต่ Google
Google
เนี่ยผมง่วงกินกาแฟลาเต้
ลาเต้
แต่หิวไปกินมาม่า
มาม่าไอ้กลับไปที่ไป เดี๋ยวกูคุยกับพ่อไอ้แจ๊สไอ้ตั๊กเอง พูดอะไรเนี่ยต้องมานั่งขัดกันทุกอันเลย ไอ้แจ๊สเป็นไง
สมัยก่อนเขาเรียกว่าการเจ้าชู้เนี่ยเป็นการบริหารเสน่ห์นะพี่
เช็ค
บางทีเราก็
หล่อไหม
ไม่ได้อยากได้หรอกแค่เดินผ่านหน้าโรงเรียนอะโรงเรียนแบบมัธยมเลยนะมัธยมผมก็เดินไปเลยเดินผ่านหน้าโรงเรียนโรงเรียนกำลังเลิกเด็กกำลังออกมาเลยผมแค่ทำเงี้ยเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ แต่ผมโสดล่าสุดโอ้โหเด็กได้ยินนี่วิ่งกรูมาหาผมเลย
ชอบเพลงนี้
ใช่พี่
สองที่แล้วชอบ เราเลยเรื่องเราเลยเอาเลย เราเป็นยังไงเมื่อก่อนเลยพระรามเก้าบอลนั่งกับพี่
บดินทร์ดุกรู้จักไหมบดินทร์ดุก
นี่
ทำไมพี่อ๋อยุคนั้นพี่หน้าเหมือนนี่ผมว่าหน้าพี่ต้องเหมือนตอนวัยรุ่นอ่ะ
บดินทร์ดุกยังไงงั้นเลย ผู้หญิงนี่เห็นไม่ได้
เห็นแล้วเป็นไงพี่
เห็นแล้วไม่เคยได้เลยไอ้คนที่ไม่เห็นได้ตลอด เน่งดูสิ
ขนาดอยู่ด้านหลังไม่ค่อยมีใครเห็น ได้ไหม
ไม่เอาสิ
นี่มันเรื่องอะไรครับอาจารย์
เราก็เรื่องเยอะๆกันทั้งนั้นแหละ เอาที่เล่าได้ก็พอไอ้พวกนี้ชอบตัดออกอากาศซะด้วย ถามอะไรเนี่ยนะ น้าไม่มีเจ้าชู้อะไรกับเขาเหรอ
ผู้หญิงเนี่ยเป็นพัน
โอ้
พูดแล้วไม่อยากจะคุยคุยเลย ไม่ง้อใครง่ายๆเด้ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรขนาดเมียกูยังเลิกซะเลย
เลิกกับเมียมาแล้ว
เลิกมาแล้ว
พี่ไม่กลัวเขาเหรอ
กูไม่กลัวหรอก
นี่ถ้าเขามายืนด่าพี่ตอนนี้เนี่ยพี่ก็ไม่กลัว
กูก็ไม่กลัว
ลากพี่กลับบ้าน
ไม่ไป
แสดงว่าไม่กลัวเมีย
ไม่กลัว
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ลูกผู้ชาย
ถ้าด่าได้ตบโชว์ไหม
เตะเลย
ว้าวเฮ้ยแล้วถ้าเมียเจอเงินหลังรถ
ให้มันไป
ไปให้ตายจะแล้วตบกับพื้น
ถูกต้อง
ยอด
ยอด
ไอ้ยัน
เฮ้ยแล้ว
มึงจะเตะใคร
เปล่าจ้ะเดี๋ยวแม่คุณ
อุ้ยเขามาขายโยเกิร์ตเหรอ
อย่าคุย
รู้ได้ไงว่าอยู่เนี่ย
โถพี่ฟันพี่เหยินขนาดเนี้ยอยู่ดาวอังคารยังมองเห็นเลย
ทำฟันนะ
แล้วเนี่ยพี่บอกว่าพี่จะมารับราชการทหารแล้วทำไมพี่ไม่ใส่ชุดทหารนะ
คืองี้ครับเจ๊ฮะพี่คอมเขาเข้าใจผิดครับตอนแรกเขานึกว่าไปเป็นทหารรบที่ชายแดนแต่จริงๆแล้วเป็นทหารในเกมครับ
เนี่ย พี่รู้ไหมพี่จากบ้านนามาเนี่ยไอ้ทุยอ่ะมันคิดถึงพี่มันอยากถูกพี่กอด ส่วนฉันก็อยากถูกพี่ขี่
ไอ้ทุยอยากให้พี่ขี่แต่ส่วนพี่อยากให้พี่กอด
ช่วงนี้ฉันน่าสงสารที่สุดเลยพี่ยามกินฉันก็ไม่ได้นอนยามนอนฉันก็ไม่ได้กิน
ยามกินไม่ได้กินยามนอนไม่ได้นอน
รันทดเลย
ฉันไม่มีตังค์ขอยืมตังค์สัก300สิ แทบกูสิ มึงเป็นคนแม่สอดเหรอฮะสารแหน่นะฉันจะพูดกับผัวฉันมึงยุ่งอะไรต้องสอดฉันทุกเรื่อง
ไม่ใช่งั้นนะเจ๊ผมก็ไม่อยากให้เจ๊กับพี่ค่อมมาทะเลาะกันอยากให้คุยกันดี
ๆถ้าเกิดผู้ชายเขาไม่รักแล้วอ่ะเจ๊ก็อย่าไปเซ้าซี้เลยดีกว่าผมว่านะกลับไปเถอะไป
ไอ้แคระ มึงควรจะอยู่ในเรื่องสโนไวท์ ไม่ใช่อยู่ในเรื่องของกูมายุ่งอะไรด้วยโตให้เท่ากูก่อนสูงให้เท่ากูก่อนแล้วค่อยมาเถียงแทนเขาว่ารำคาญ
ใจเย็นนะแม่
ใครเป็นแม่มึงนะกูผัวก็ไม่มีลูกก็ไม่มีใครเป็น
เฮ้ยป้าครับ ป้า
มึงหาว่ากูแก่เหรอ
อ้าวแกมึงว่ากูเหรอ เฮ้ยกูเสียงหัวเนี่ย
นี่กูมาตามผัวไม่มีเวลาฉันไม่มีเวลาทะเลาะกับแกนะ พี่ ทำไมพี่ไม่กลับบ้านอ่ะบางกอกมันดีตรงไหนอะ ฮะทำให้พี่ลืมฉันได้เนี่ย
ฉันไม่กลับ
นี่มันต้องลูกผู้ชายต้องงี้เว้ย
กลับบ้านเถอะพี่
ไม่กลับไม่ได้ยินหรือไง
ยืนพื้นไว้ไม่กลับยืนพื้นไว้
กลับเถอะ
ไม่ฟังแล้วบอกไม่กลับ
สุดยอดนะหายากนะผู้ชายที่ใจถึงก็เมียโอ้โหแล้วแบบว่า
จะกลับไหม
รถอยู่ไหนอะ โอ้ใหญ่กันนี้อยู่ไม่ได้แล้วแหละ
เฮ้ย
ไป
จะมีเรื่องเหรอเนี่ยเฮ้ยไอ้น้อง
ใช้แรง
เฮ้ยเร็ว
สวัสดีครับ ผมคาเคนเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วครับ ซูเปอร์แมนต้องออกโรง
แม่สงสัยเพิ่งดูหนังมามีมุกซุปเปอร์แมนแถมให้ด้วย
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี